สังคมไทยในปัจจุบันเป็นสังคมแห่งการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ดังนั้นวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทย โดยเฉพาะสังคมเมือง จึงต้องมีการปรับให้สอดคล้องไปกับสภาพการแข่งขันด้วยเช่นกัน ฟาสต์ฟู้ดจึงเข้ามามีบทบาทอย่างสูงต่อการบริโภคของคนไทยในยุคนี้ แต่น้อยคนนักที่จะทราบว่าฟาสต์ฟู้ดได้เข้ามาเติบโตอย่างจริงจังได้อย่างไรในประเทศไทย ย้อนกลับไปเมื่อกว่า ยี่สิบห้า ปีมาแล้ว บริษัทสยามมีทโปรดักส์อุตสาหกรรมจำกัด เป็นบริษัทแรกที่ริเริ่มแนะนำให้คนไทยได้รู้จักและรับประทานแฮมเบอร์เกอร์ในชีวิตประจำวัน ด้วยแนวคิดของคุณแจ่มจันทร์ หมื่นนิกร ที่เห็นทหารอเมริกันตั้งแต่นายพลจนถึงพลทหารรับประทานแฮมเบอร์เกอร์เป็นอาหารหลัก เช่นเดียวกับที่คนไทยรับประทานข้าวแกง จึงได้เกิดความคิดที่จะทำแฮมเบอร์เกอร์ที่มีรสชาติถูกปากคนไทยและมีราคาไม่แพง ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ จึงใช้เวลาหนึ่งปีเต็มในการคิดค้นสูตรต่างๆในการผลิต จนได้สูตรที่คุณแจ่มจันทร์มั่นใจว่าอร่อยถูกปากคนไทย และได้นำออกจำหน่ายครั้งแรกในชื่อสยามแฮมเบอร์เกอร์สเต็ก เพราะเชื่อว่าคนไทยคุ้นเคยกับคำว่าสเต็กมากกว่าแฮมเบอร์เกอร์ และได้เรียกต่อๆกันมาว่าสยามสเต็กจนถึงปัจจุบัน ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดเจ้าแรกในประเทศไทยที่คนยอมรับในความอร่อยและถูกสุขอนามัย จากกิจการเล็กๆ มีห้องแถวเพียงหนึ่งห้อง มีพนักงานเพียงห้าคน ได้เจริญเติบโตจนเป็นกิจการที่มั่นคงในปัจจุบัน ด้วยการดำเนินงานของพนักงานกว่า สี่ร้อย คน ภายใต้ชื่อสยามสเต็กกรุ๊ป ด้วยปณิธานอันตั้งมั่นว่า เราคือผู้สร้างสรรค์ฟาสต์ฟู้ดรสชาติไทย มาตรฐานสากล เพื่อคนทันสมัย ปัจจุบันการดำเนินงานของสยามสเต็กกรุ๊ปประกอบด้วยบริษัทในเครือดังต่อไปนี้ บริษัทสยามมีทโปรดักส์อุตสาหกรรมจำกัด รับผิดชอบการผลิตทั้งหมด โดยแบ่งเป็น สาม ส่วน คือ หนึ่ง Meat Processing Department รับผิดชอบในการผลิตแฮมเบอร์เกอร์ patties ทั้งเนื้อหมูและไก่นานาชนิด ผลิตไส้กรอกยุโรป ประเภทไส้กรอกบดหยาบและบดละเอียด โดยเฉพาะไส้กรอกสไตล์เยอรมันหลากหลายประเภท ผลิตแฮม เบคอน ลูกชิ้นเนื้อ หมู และไก่อีกมากมาย สอง Bakery Department ดูแลการผลิตขนมปังต่างๆ ทั้งแฮมเบอร์เกอร์ bun ฮอทดอก bun แซนด์วิช และอื่นๆ อีกมากมาย สาม Condiment Department ดูแลการผลิตเครื่องปรุงรสหรืออาหารรับประทานประกอบ เช่น สลัดครีม น้ำจิ้ม ซาวเคราท์ บริษัท Easy's International Franchise จำกัด รับผิดชอบในการจัดจำหน่าย Fast Food Outlet โดยมีเป้าหมายการกระจายสินค้าแบบ Franchise โดยในปัจจุบันทางบริษัทได้รับผิดชอบสินค้า สาม ผลิตภัณฑ์ ได้แก่ สยามสเต็ก ผู้นำของฟาสต์ฟู้ดคุณภาพดี ราคานักศึกษามานานกว่า ยี่สิบห้า ปี ด้วยผลิตภัณฑ์หลากหลาย อาทิเช่น แฮมเบอร์เกอร์ ฮอทดอก ไส้กรอก แซนด์วิช ลูกชิ้น โดยกระจายจุดขายกว่า หนึ่งร้อย สาขาทั่วกรุงเทพ Easy's ซึ่งเป็นผู้นำฟาสต์ฟู้ดเยอรมันซอสเซจเน้นจำหน่ายทั้งเยอรมันซอสเซจ เยอรมันฮอทดอก เยอรมันเบอร์เกอร์ และอื่นๆ Easy's Family Restaurant เป็นการนำเสนอรูปแบบใหม่ของบริษัท ซึ่งมีจุดเด่นคือ ขายอาหารครบวงจรแบบ all day serving เน้นทั้งสเต็ก เยอรมันซอสเซจ pastry พาสต้า and coffee บริการแบบ Full Service Restaurant บริษัทสยามอินเตอร์ฟาร์มจำกัด รับผิดชอบการกระจายสินค้าไปสู่ลูกค้าในรูปแบบค้าส่ง โดยจำหน่ายสินค้าประเภท Meat Processing เช่น ไส้กรอก หมูแฮม เบอร์เกอร์ patties รวมทั้งเบเกอรี่และ condiment ต่างๆ โดยทางบริษัทได้ผลิตสินค้าส่งให้แก่สายการบิน โรงแรม food chain และภัตตาคารต่างๆ สำหรับกลุ่มผู้บริหารของสยามสเต็กกรุ๊ปในปัจจุบัน ประกอบด้วย คุณสุพิษ หมื่นนิกร ดำรงตำแหน่ง chairman ของกลุ่มสยามสเต็กกรุ๊ป คุณแจ่มจันทร์หมื่นนิกร ดำรงตำแหน่ง President and ซี อี โอ ของกลุ่มสยามสเต็กกรุ๊ปและ Managing Director บริษัทสยามมีทโปรดักส์อุตสาหกรรมจำกัด คุณสุภักดิ์ หมื่นนิกร ดำรงตำแหน่ง Managing Director บริษัท Easy's International Franchise จำกัด และบริษัทสยามอินเตอร์ฟาร์มจำกัด อาจารย์ไกรวิทย์บุญยเกียรติ ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกลุ่มสยามสเต็กกรุ๊ป ด้วยเจตนาอันมุ่งมั่น เพื่อให้ผลิตภัณฑ์สินค้าได้คุณภาพมาตรฐานที่ดีที่สุดต่อผู้บริโภค บริษัทสยามมีทโปรดักส์อุตสาหกรรมจำกัด จึงได้กำหนดแนวทางนโยบาย และดำเนินการจัดระบบกระบวนการผลิตอย่างเข้มงวดกวดขัน เพื่อควบคุมคุณภาพในการผลิต การทำความสะอาด และการสุขาภิบาลโรงงานให้ได้ตามมาตรฐานสากล ส่งผลให้บริษัทได้รับมอบเกียรติบัตรรับรองสุขลักษณะโรงงานอาหารที่ดีจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือสมอ กระทรวงอุตสาหกรรม ติดต่อกันถึง สาม สมัย สมัยละ สอง ปี คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จวบจนถึงปัจจุบัน และล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บริษัทได้รับเกียรติสูงสุดอีกครั้ง เมื่อได้รับมอบรางวัล International Award for Food and Beverages ครั้งที่ ยี่สิบสอง จากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็นรางวัลนานาชาติที่พิจารณามอบรางวัลเกียรติยศนี้ ให้แก่บริษัทที่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ตามมาตรฐานสากล ซึ่งครั้งนี้มีบริษัทชั้นนำกว่า เจ็ดสิบ บริษัทจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลกที่ได้รับรางวัลนี้ หนึ่งในนั้นก็คือ บริษัทสยามมีทโปรดักส์อุตสาหกรรมจำกัด และอีกหนึ่งความภูมิใจของบริษัทก็คือการตัดสินใจใช้ระบบ เอช เอ ซี ซี พี หรือ Hazard Analysis and Critical Control Points มาบริหารจัดการอย่างครบวงจรการผลิต ระบบ เอช เอ ซี ซี พี ถือเป็นระบบมาตรฐานสากลของการควบคุมจัดการที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นได้ถูกผลิตขึ้นอย่างถูกสุขลักษณะและปลอดภัยกับผู้บริโภค เป็นระบบที่พิจารณาขั้นตอนในกระบวนการผลิตที่ต้องควบคุม เนื่องจากขั้นตอนดังกล่าวสามารถป้องกัน กำจัด หรือลดอันตรายถึงระดับที่ยอมรับได้ อันตรายทั้งสามประการได้แก่ อันตรายจากจุลินทรีย์ สารเคมี และสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้น หรือปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์อาหาร ระบบ เอช เอ ซี ซี พี จะมีการดำเนินการวิเคราะห์อันตราย หาจุดวิกฤตที่ต้องควบคุม กำหนดค่าวิกฤต กำหนดระบบการตรวจติดตามและเฝ้าระวัง กำหนดวิธีการแก้ไข กำหนดวิธีการทวนสอบ ตลอดจนการจัดเก็บเอกสาร และบันทึกข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติ ด้วยความมุ่งมั่นของฝ่ายบริหาร และความร่วมมือของฝ่ายต่างๆ ในองค์กรอย่างตั้งใจจริง ประกอบกับได้มีการจัดทำระบบพื้นฐานเกี่ยวกับสุขลักษณะโรงงานมากว่า หก ปี จึงทำให้บริษัทสยามมีทโปรดักส์อุตสาหกรรมจำกัด ได้รับการรับรองระบบ เอช เอ ซี ซี พี จากการร่วมกันพิจารณาให้การรับรองของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือสมอ กระทรวงอุตสาหกรรม และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.กระทรวงสาธารณสุข
ผมขอแสดงความยินดีต่อคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของบริษัทสยามมีทโปรดักต์อุตสาหกรรมจำกัด ในความมุ่งมั่นและความพยายามในการดำเนินการจนปรากฏเป็นผลสำเร็จในวันนี้ และขอให้ท่านรักษาระบบการบริหารจัดการที่ดีเช่นนี้ตลอดไป และขอให้การดำเนินกิจการของบริษัทจงประสบแต่ความเจริญก้าวหน้า และรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปขอขอบพระคุณครับ
ในโอกาสนี้ ผมขอแสดงความยินดีต่อคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ของบริษัทสยามมีทโปรดักต์อุตสาหกรรมจำกัด ในความมุ่งมั่นและความพยายามในการปฏิบัติหน้าที่ของทุกท่าน จนปรากฏเป็นผลสำเร็จในวันนี้ ขอให้ท่านรักษาและพัฒนาระบบ เอช เอ ซี ซี พี ให้ดียิ่งขึ้น และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณ
ในนามของคณะกรรมการบริหารและพนักงานบริษัทสยามมีทโปรดักต์อุตสาหกรรมจำกัด ดิฉันรู้สึกยินดีและภูมิใจที่ผลิตภัณฑ์ของบริษัทได้ผ่านการพิจารณาร่วมกันในการให้การรับรองระบบ เอช เอ ซี ซี พี ของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งนับเป็นสองหน่วยงานของรัฐที่มีส่วนอย่างสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมอาหารของประเทศโดยรวม การได้รับการรับรองระบบ เอช เอ ซี ซี พี ในครั้งนี้ เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งของบริษัทสยามมีทโปรดักต์อุตสาหกรรมจำกัด และจะมีผลอย่างสำคัญในการที่จะหนุนช่วยผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทรุกเข้าสู่ตลาดอาหารสำคัญในระดับโลกอย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น อันอาจกล่าวได้ว่าการได้รับการรับรองระบบ เอช เอ ซี ซี พี ของบริษัทในครั้งนี้คือการได้รับการติดอาวุธทางการตลาดที่ทรงพลังอย่างยิ่งของบริษัท ในนามของคณะผู้บริหารและพนักงานของบริษัทสยามมีทโปรดักต์อุตสาหกรรมจำกัด ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ท่านเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานร่วมในการมอบใบรับรองระบบ เอช เอ ซี ซี พี ของบริษัทในวันนี้ และขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานพิธีในวันนี้ด้วยเช่นกัน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
เกียรติบัตร เอช เอ ซี ซี พี และรางวัลอันทรงเกียรติต่างๆที่ได้รับเหล่านี้ คือพลังแห่งความมุ่งมั่นอันยิ่งใหญ่ ที่จะผลักดันให้บริษัทสยามมีทโปรดักส์อุตสาหกรรมจำกัดและบริษัทในเครือสยามสเต็กกรุ๊ปก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เราขอตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ว่าจะตั้งใจจริงในการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อเป็นส่วนช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไป ด้วยผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่า ตามมาตรฐานสากล สยามสเต็กกรุ๊ป เราคือผู้สร้างสรรค์ฟาสต์ฟู้ดรสชาติไทยมาตรฐานสากล เพื่อคนทันสมัย